หันมาทางซ้ายก็มีหนึ่งร้าน หันมาทางขวาก็มีหนึ่งร้าน สรุปแล้ววันนี้ก็มา3ร้าน นะครับ โควิดเป็นเหตุครับ ครับ แล้ววันนี้ก็จัดของมาเต็มเลย ดูชัดๆนะครับ ปลานิลเป็น10 โลปลาดุก 6-7 โล ปลาช่อน 5-6 โล สลิด8 โล ปลาดุกครับปลาดุก ปลาช่อนฮะ ปลานิล แล้วก็ปลาสวายครับ ฝั่งโน้นขวามือครับ หมูสดหมูสดหมูสด ครับ ซ้ายมือเราก็เป็นป้าครับแกงถุงนะครับ มาดูกันครับมาลุ้นตอน เย็นๆกันครับ ปลาเราจะยุบไหมครับ ครับมาลุ้นกันครับจะมีคนมาซื้อของกันไหมฮะ นี่ครับเงียบเหงาครับปกติ จะคึกคักนะครับ ช่วงนี้ครับคนเงียบเหลือเกินครับ ติดตามตอนท้ายๆครับจะถ่ายให้ดูว่าปลาแล้ว
ยางมาบ้า
ผ่านไปชั่วโมงแล้วครับครับ คนก็เริ่มทยอยออกมาแล้วนะครับ
ขวางถนนมากเลยแต่
ผ่านไปครึ่งทางครับ นะ ก็ยุบไปพอสมควรครับ ปลาช่อนก็เลยหน่อยครับปลาสลิดก็ยุบครับ ปลานิลจะยุบเยอะสุดครับปลาสวายยัง คงที่ครับ ปลาสวายปลานิลยุบเยอะครับ เหลือสัก 3-4 โลได้ครับ ปลาดุกก็ยุบนะครับปลาช่อนก็ยุบ ปลาสลิดก็ยุบนะครับ เดี๋ยวท้ายๆครับ เย็นๆครับเดี๋ยวมาดูที่ ตอนนี้ก็รวมกระด้งเข้าด้วยกันแล้วครับ ปลานิลหมดไปแล้วครับสวาย ปลาดุก ปลาช่อนก็ยุบครับเอามารวมกับปลาสลิดแล้วครับ ยุบไปอย่างนิดหน่อยครับรออีกชั่วโมงนึงครับ รู้ผลประกอบการกันครับผม นะครับ รออีกชั่วโมงนึงครับ 5 โมงเย็นแล้วครับ มาดูยอดกันอีกทีครับ นะฮะ ปลาดุกเหลือ2 ตัว สวายเหลือสัก ประมาณโลครึ่งครับประมาณโลครึ่ง นี่ครับปลาช่อนก็เหลืออยู่5 ตัว สลิดเหลือประมาณ2 โลครับ มีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงครับผม จะหมดหรือเปล่าครับวันนี้จะหมดหรือเปล่า ครับคนค่อนข้างเงียบครับเงียบมากครับ นี่ครับ ร้านค้าก็มีมาเพิ่มลุงผลไม้ครับคนจัดนะครับ มาร้านหนึ่งครับเนี่ย โอเคครับ มาดูกันอีกที 5:30ครับ ก่อนกลับบ้านครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ 5:30ครับ นะครับ 5:30แล้ว สวายเหลือไม่ถึงโลครับ ครับปลาช่อนเหลืออยู่5 ตัวนอกนั้นหมดแล้วครับสลิดก็หมดปลาดุกหมดนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ วันนี้ก็อยู่ที่ บ้านล่อมครับตลาดนัด ตำบลบ้านล่อมอำเภอท่าเรือครับ ครับ ห่างจากบางปะหัน25 กิโลครับ นี่ครับ พอจะกลับไปทางนี้นะครับบางปะหันนะครับ ทาง ที่ไปทางนี้ก็ไปสระบุรีนะครับไปดอนพุธ ไปสระบุรีบ้านหมอนะฮะ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ